อ้าวก็สวัสดีช่วง สายนะครับ <laughs> อยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ โน่นขึ้นมอเตอร์เวย์ ตรงธัญญะนู่นแหละนะครับ พอดีว่า น่าจะเป็น FC ผมทางเพจนี่แหละ โทรมาหาแต่อาทิตย์ก่อนแล้วว่า จะเหมานะครับไปต่างจังหวัดนะครับ ไอเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครนะครับโทรมาถามอาจจะบางคนก็โทรมาถามราคาไม่ไปไงท่าน เราก็ไม่ได้เอะใจครับ พอมาเช้านี้โทรมาหาผมบอกว่า ให้ไปรับหน่อยช่วงเที่ยง ที่กิ่งแก้วว่างั้นนะครับ ช่วงเที่ยงก็ตกลงกันช่วงเที่ยง ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายผมก็ขับรถส่งผู้โดยสารไปเรื่อยนะครับ เที่ยวสุดท้ายโน่นผู้โดยสารไปลงของผมไปลงอยู่ <laughs> ราชมงคลธัญญาโน่นนะครับ โทรกลับมาใหม่บอกพี่มารับตอนนี้ได้ไหมบอก ส่งผู้โดยสารเสร็จผมก็เลยโอ้ยก็ต้องได้ขึ้นทางด่วนนะ มาตรงนี้นะครับก็เลยได้วิ่งมานี่แหละไปรับแกที่ กิ่งแก้วนะครับ ก็ต้องจ่ายค่าทางด่วน2 ต่อ 30 30มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วล่ะมันอยู่นู่นมันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วล่ะ50เพราะว่าเวลาเช้าๆอย่างนี้เขาบอกว่าให้มารับตอนนี้เลยไงท่านเราก็ เขาก็คงรอเรานะครับแรกๆนัดกันเที่ยง ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้ <laughs> ได้ผู้โดยสารผมก็ได้ผู้โดยสารไปราชมงคลผมก็ได้ต้องเงินโทเวมอเตอร์เวย์มานี่นะครับเอาผมก็ยินดีให้บริการเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพราะลูกค้าคือหัวใจหลักของเรานะครับเขาก็อยากใช้บริการเราเราก็ต้องขึ้นทางด่วนมารับเขา นะครับอ่ะไปรับแกที่กิ่งแก้ว25นะครับอ่ะมาดูกันว่า ไปจังหวัดอะไรนะครับ เอานำหากันละวนเลยสองรอบละวัน แกบอกว่าเลยวัดกิ่งแก้วมาโอ้ยมันไม่ใช่ถิ่นเราแถวนี้ แยก21/1เอ้ยไม่ใช่แกอยู่25/1แยก21ทีนี้แกบอกแล้วแกเดินออกมาไง ซอยผม search เข้าไปคำว่า ซอยภูเจตมันไม่ขึ้นไงท่าน แต่เรามาตรงนี้แล้วแหละ เราก็มองหาแต่วัดเนาะ อันนี้ไปตั้งต้น <laughs> ที่จริงผมวิ่งมาผมเข้าข้างหลังมาแล้ว แต่ทีนี้ว่าผมไปตั้งต้นตรง ปากทางกิ่งแก้วมาใหม่นะครับเพราะว่าแกก็บอกว่าแกก็ไม่รู้ว่าแกก็เพิ่งมาทำงาน แต่แกบอกว่าอยู่แยก20อยู่แยก21 25/1แยก21จริงๆผมมาทางนู้นเลย แต่ผมอยากรู้ว่าวัดมันอยู่ตรงไหนวัดกิ่งแก้ววิ่งมามันไม่เจอ นำหากันได้บัด เขาบอกว่า เขาเป็น FC ผมบอกชอบพี่มากบอกโอ้ก็ขอบคุณมากพี่ <laughs> ชอบบ้าๆบอๆประมาณนั้น อันนี้ไม่ใช่หรอกผมพูดเอง <laughs> อาจจะชอบเราเป็นคนพูดตรงๆหรือเปล่าประมาณนั้นหรือเปล่า โอ้เลยมาเยอะนะเนี่ย แกน่าจะอยู่ฝั่งทางออกนะทางผมเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมมาทางนู้นในทางกาญจนาไง แยก21นี่ไงเสื้อแกบอกว่าจะใส่เสื้อยีนไง นี่ไงสุดหล่อ โอ้
เข้าไปเอาของเลยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> FC เลยเจอตัวจริงแล้ว
<laughs> เฮ้ยขอบคุณมาก ครับครับซอยไหนเนี่ย
เนี่ย
ซอยนี้เหรอ
ครับ มันมีของพวก
เสร็จแล้วส่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาหันหน้าคุยกันดีกว่า อ่ะก็ส่งพี่เขาเสร็จแล้วนะครับ รับจากไหนมาไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ขวามือนี่ป่าอ้อยนะ <laughs> ซ้ายมือนี่สวนกล้วยนะครับ รับอยู่ที่กิ่งแก้ว 25/1 นะครับ มาส่งที่ อำเภอดอนเจดีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ ขึ้นด่วนมอเตอร์เวย์มานะครับมอเตอร์เวย์มามอเตอร์เวย์ไปนั่นแหละนะครับ เราคุยกันในราคา 1,700 บาทนะครับพี่ท่านนี้เนี่ยเขาเคยโทรมาหาผมแล้วครั้งหนึ่งประมาณ อาทิตย์ก่อนนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับผมก็คิดว่าเขาไม่ไปแล้วแหละนะครับ พอเขาจะไปเขาก็โทรมาอีกมันก็เลยเป็นในลักษณะแบบนั้นแหละนะครับพอนัดกันเที่ยงยังไงไม่รู้ให้ไปรับทีนี้ผมก็เลยตีนี้ไป ตีขึ้นทางด่วนไปอย่างต้นคลิปนะครับ ก็ คุยกันในราคา 1,700 บาทนะครับ แกให้มา 1,800 บาทนะครับเพราะว่าแกให้ค่าทางด่วนด้วยนะครับนั่นแหละน่าจะให้ค่าทางด่วนนั่นแหละนะครับแกให้มาอีกมา100ก็เป็น 1,800 บาทนะครับ ระยะทาง ประมาณ180กิโลนะครับ ผมใช้เส้นทาง บางปะอินฝั่งมาทางอยุธยานะท่านนะยิงออกมาทางนี้นะครับ แต่อำเภอดอนเจดีเนี่ยถ้าจริงๆเนี่ย ก็ต้องออกไปทางข้ามกาญจนาด่วนกาญจนาพระราม2ตรงนั้น50 บาทเนี่ย ก็น่าจะวิ่งออกไปทางนครปฐม แต่ผมมองว่าทางนั้นใกล้กว่าแต่เมื่อเช้านี้ผมมองว่ารถมันติดกว่า ผมเลยเลือกทางที่จะอ้อมกว่าก็คือวิ่ง <coughs> ย้อนมาฝั่งเส้นสระบุรีนะครับแล้วก็มาตัดออกทางเสนานะครับฝั่งแถวนั้นแหละนะครับ ก็วิ่งมาทางนี้นะครับระยะทางทางนี้จะอ้อมกว่าประมาณ10 กว่ากิโลนะครับแต่ผมก็เลือกนะครับทางนี้นะครับผมมองว่าทางนี้จะไวกว่าเพราะว่าผมกลัวไปติดรถ10 ล้ออะไรต่างๆที่ ลงด่านพระราม2แล้ววิ่งขึ้น สะพาน กาญจนาภิเษกนะครับ ผมเลือกทางนี้อ้อมนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับ180 กิโลนะครับ ก็ยิงยาวกลับเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่มาจาก เพจแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ โอเคครับ คลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมจะเก็บภาพบรรยากาศ ทางออกจากบ้านเขานะครับ มันก็คล้ายๆบ้านเฮาแหละหัวหน้าเอ้ยนะ ก็มีไฮ่มีนาปลูกเขาคือกันนั่นแหละนะครับ เนี่ย เป็นสวนเป็นหยังคือกันนั่นแหละ ว่าแตกต่างกันหรอกก็อีสาน เห็นว่าอยู่สุพรรณกับอยู่ภาค อันนี้ก็ได้ก็คือกันนี่ อยู่ห้วยอยู่สวนคือกัน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกัน ฝนตกคือกัน ปลูกมันบ่นี่ โอ้ยมันยังคือมีแต่ เพียแท้เว้ย <coughs> อ่ะบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากคือกันแหละเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิป